สวัสดีครับ วันนี้ศัพท์แพทย์ต้องรู้นะครับ สั้นๆกับหมอตั้มนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยถึงศัพท์คำว่า Stethoscope นะครับหลายคนอาจจะได้ยินคุณหมอพูดว่า steth มันคืออะไรใช่ไหมครับผม steth ก็คือสิ่งนี้นะครับที่เราชอบเห็นคุณหมอเนี่ยเขาเดินใส่เนาะหรือบางทีเป็นสัญลักษณ์เลยว่าอันนี้คือคุณหมอเวลาที่เราเห็นในโรงพยาบาลแต่รู้ไหมครับว่าอันนี้คุณหมอไว้ใช้ทำอะไรนะครับ steth เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ไว้ฟังเสียงนะครับเหมือนเป็นคล้ายๆหูฟังนะครับคุณหมอก็จะใช้ฟังเสียงนะสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็จะมีฟัง หัวใจนะครับฟังหัวใจว่าหัวใจเนี่ยเต้นยังไงนะครับมันก็จะดูว่าหัวใจมีหัวใจรั่วหรือเปล่านะครับหัวใจเต้นจังหวะเป็นยังไงมีเสียงอะไรที่ผิดปกติไหมนะครับอันนี้คือฟังหัวใจหรือฟังปอดนะครับก็ฟังเสียงหายใจ ว่าลมหายใจเป็นยังไงบ้างนะครับมีเสมหะเยอะไหมตรงไหนมีเสียงทึบหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีก้อนอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับหรือหลายครั้งก็ไปฟังท้องนะครับฟังเสียงลำไส้นะครับว่า ลำไส้เป็นยังไงมันมีลำไส้บีบตัวไหมหรือลำไส้ไม่บีบตัวเลยเนาะเป็นอาการท้องอืดนะครับก็การใช้หูฟังเนี่ย stethoscope ก็เป็นหูฟังเพื่อฟังเสียงอวัยวะภายในนะครับเพื่อคุณหมอจะได้เอาข้อมูลมาแปลผลนะครับผมก็เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับแล้วก็มีการใช้มานานแล้วนะครับผมก็หลายๆคนจะรู้นะครับว่าต่อไปนี้เวลาเขาบอกว่า steth นะครับคุณหมอบอก steth คืออะไร steth ก็คือสิ่งนี้นะครับผมเอาละครับวันนี้สาระสั้นๆนะครับกับศัพท์แพทย์ต้องรู้นะครับกับหมอตั้มนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากรู้คำศัพท์อะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับหากใครชอบช่องนี้สาระดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย